อันดี นะครับที่ผู้ประกอบการและที่สนใจผู้ที่สนใจ การ เข้าถึงแหล่งทุนนะครับที่ได้มาร่วม รับฟังในวัน หลักที่คิดว่า จะเป็น ยาบำรุงหัวใจให้กับผู้ประกอบการที่กำลังมองหา แหล่งทุน นะครับที่ ขาดหลักประกัน นะครับขาดหลักทรัพย์ขาดหลักประกันที่เพียงพอ ซึ่งบยส.ก็จะมี หน้าที่มีความรับผิดชอบ ในการที่จะทำหน้าที่เป็นหน่วยงานที่เป็นรัฐวิสาหกิจ ที่อยู่ในสังกัด ของกระทรวงการคลัง เพราะฉะนั้น ในการที่ ท่าน ได้มา ให้โอกาสชาวราชบุรีในวันนี้นั้นนะครับในนามของจังหวัดราชบุรีก็ต้องขอบคุณท่าน และคณะเป็นอย่างสูงนะครับที่ได้กรุณาเลือกจังหวัดราชบุรีนะครับเป็น จังหวัดที่จะเพิ่มศักยภาพที่จะให้ความรู้กับพวกเราต่อไปนะครับซึ่ง ผมที่ผมพูดว่าเป็นโอกาสอันดีนั้น นะครับก็เนื่องจากเมื่อ สักครู่ได้พูดคุยกับทางทาง ที่โต๊ะอาหารนะครับก็ได้มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลกันนะครับโดยเฉพาะ ข้อมูล ของจังหวัด และก็ คำว่า จี ดี พี นั้นนะครับเป็นเรื่องของการจัดเก็บเอ่อรวบรวม ในเรื่องของรายได้ ของจังหวัดราชบุรีทุกสาขา ซึ่ง มีข้อมูลเปรียบเทียบ แล้วก็ผมก็ยังสงประเทศไทย นะครับ เมื่อปีห้าสี่ ในปีห้าสี่ ผลิตภัณฑ์มวลรวมขยับขึ้น นะครับจากแสนสองเป็นแสนสาม ถูกจังหวัดไหนไม่รู้เบียดไปเป็นอันดับที่สิบเก้า จากสิบสี่เป็นสิบเก้า นี่ก็ น่าจะมีคู่แข่ง ของความเจริญ จังหวัดต่างๆเนี่ยเข้ามาเบียดนะครับเบียดไปห้าจังหวัดผมก็ยังไม่ได้ ไม่ได้ท่าน